นักแสดงพร้อม คนดูพร้อม
พร้อมครับ ห้า สี่
5 4 3 2 สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังรายการละครวิทยุ ผมดีเจบีม กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี เวลา 13:30 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย วันนี้จะมานำเสนอละครวิทยุเรื่องทางเลือก เชิญรับฟังและติดตามได้เลยครับ ภายในห้องผู้ป่วยโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ร่างของคิมนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง แขนข้างหนึ่งมีสายน้ำเกลือห้อยอยู่ สุเชษฐ์กับแพรวาร้องไห้อยู่ข้างๆร่างลูกชาย
โถคิมลูกพ่อไม่น่าโชคร้ายแบบนี้เลย
คิม อย่าทิ้งแม่ไป อย่าทิ้งแม่ไป
ไม่เคยคิดว่าครบรอบวันเกิดลูกจะเป็นแบบนี้
สุเชษฐ์พูดจบ เงยหน้าขึ้นเหม่อมองออกไปนึกภาพวันวาน หลังจากที่นึกภาพในอดีต สุเชษฐ์ได้พูดกับร่างอันไร้วิญญาณของลูกตนว่า
หลับให้สบายเถอะลูก หากชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาพบกันอีกนะ
หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ยามเช้าวันหนึ่ง หลังจากจัดงานศพลูกชายเสร็จแล้ว สุเชษฐ์และแพรวาทำบุญตักบาตรอยู่ที่หน้าบ้าน
พ่อ แม่หวังว่าลูกคงรับรู้ว่าเรารักเขาและทำเพื่อเขา
จ้ะแม่ ลูกไปสบายแล้ว ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน นับจากนี้เราก็หมั่นทำบุญให้ลูกแล้วกันนะ
เดี๋ยวเราเอาพวงมาลัยไปวางไว้ที่โกศเก็บกระดูกลูกกันเถอะ
ได้จ้ะ
แพรวาเดินเข้าไปในบ้าน ย้อนอดีตครอบครัวสุขสันต์ ภายในห้องครัว สุเชษฐ์ แพรวา และคิม กำลังรับประทานอาหารและพูดคุยกันอย่างมีความสุข
อร่อยไหมคิม
อร่อยครับแม่ อร่อยมากมากเลย
แม่เขาตั้งใจทำพิเศษสำหรับลูกเลยนะ เป็นการฉลองที่ลูกสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศได้
ครับพ่อ ผมโชคดีจริงๆที่มีพ่อกับแม่เป็นกำลังใจให้
พ่อกับแม่รักลูกมากนะคิม
ครู่ต่อมา
อิ่มจังเลย ผมอิ่มแล้วขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณพ่อและแม่มากสำหรับอาหารมื้อพิเศษนี้
พ่อ อีก3 วันจะถึงวันเกิดลูกปีนี้ เราจะซื้ออะไรเป็นของขวัญให้ลูกดีล่ะ
จริงสิ รู้ละว่าจะซื้ออะไรดี
อะไรรึ
กีตาร์ พ่อว่าเราซื้อกีตาร์ให้ลูกเถอะ เห็นลูกอยากได้ เข้ามหาวิทยาลัยแล้วจะได้มีเล่นกับเพื่อนๆ
ดีเหมือนกัน แต่อย่าเพิ่งบอกลูกนะ ให้เขาเซอร์ไพรส์หน่อย
ตกลง
เอ๊ะ ใครมาน่ะ
มีชายหนุ่มใส่สูทในมือถือแฟ้ม สะพายกระเป๋าพาดข้าง ยืนอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์ หันมากล่าวทักทายเมื่อแพรวาเดินมาถึง
สวัสดีครับผมวรชัยใจดีตัวแทนขายประกัน จะมาแนะนำการทำประกันชีวิตคุณพอจะมีเวลาไหมครับ
เออ เออ ก็ได้ค่ะ
แพรวาตอบแบบไม่ค่อยเต็มใจ พร้อมกับเปิดประตูรั้วให้ชายหนุ่มขายประกันเข้ามา
ขอบคุณครับคุณเคยทำประกันชีวิตบ้างไหม
ไม่เคยทำ ฉันคิดว่ามันไม่จำเป็น จะทำไปทำไม
ที่จริงจำเป็นมากครับมีประโยชน์มากด้วยแต่คนไทยเราไม่ค่อยเห็นความสำคัญ
ยังไง ฉันไม่เข้าใจ
สมมุตินะครับ ถ้าเราทำประกันเมื่อเกิดอุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลประกันก็จะให้ความคุ้มครองค่าใช้จ่าย โดยที่เราจะไม่เดือดร้อนผมมีลูกค้ารายหนึ่งประสบอุบัติเหตุรถคว่ำบาดเจ็บสาหัสเข้าโรงพยาบาลเอกชน เขาไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลเพราะประกันจ่ายค่ารักษาตามความคุ้มครองของประกันที่ทำไว้
จริงรึ น่าสนนะเนี่ย
อีกรายหนึ่งเขาได้ทำประกันสุขภาพไว้ให้ลูกด้วยเมื่อลูกป่วยมากเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชน อยู่6 วันค่ารักษา40,000 กว่าบาท เขาไม่ต้องจ่ายเลย เพราะประกันให้ความคุ้มครองจ่ายค่ารักษาทั้งหมด เขาบอกผมว่าคุ้มจริงๆผมจึงอยากแนะนำให้คุณพี่ได้รู้และศึกษารายละเอียด
ดีนะ งั้นฉันต้องขอเวลาปรึกษาสามีก่อน คุณคะคุณ
ทำอะไรอยู่น่ะ เห็นหายไปนาน ผมจึงออกมาดู
สุเชษฐ์ทำเสียงไม่พอใจที่เห็นแพรวาคุยกับคนแปลกหน้า
สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนประกัน กำลังอธิบายการทำประกันให้คุณพี่ผู้หญิงฟังอยู่ครับ
ไม่ต้องฟังหรอก เพราะยังไงก็ไม่ทำ
ฟังก่อนเถอะ แม่ฟังแล้วดีนะ อยากให้ทำประกันให้ลูกเป็นของขวัญวันเกิดไงล่ะพ่อ
บอกแล้วไงว่าไม่ทำ ไม่เอา
คุณไปก่อนเถอะ
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้อธิบายนี่นามบัตรผมเผื่อคุณจะเปลี่ยนใจ
ณ หน้าร้านขายเครื่องดนตรี แพรวาและคิมลงจากรถที่จอดริมถนนหน้าร้านขายเครื่องดนตรี
คิม เฝ้ารอรถพ่อกับแม่อยู่ตรงนี้ก่อนนะ พ่อกับแม่จะไปซื้อของ
ครับพ่อ ไม่ต้องเป็นห่วง
แพรวาเดินแยกไปซื้อของในตลาด สุเชษฐ์เดินเข้าไปในร้านขายเครื่องดนตรีโดยที่คิมมองไม่เห็น สักครู่หนึ่งก็เดินออกมามือถือกีตาร์พร้อมกับใบหน้ามีรอยยิ้ม
หวังว่าคิมคงดีใจกับของขวัญวันเกิดนะ
ทันใดนั้นมีรถเก๋งคันหนึ่งแล่นมาด้วยความเร็ว รถเสียหลักพุ่งชนร่างของคิมที่ยืนอ่านหนังสือพิมพ์โดยที่คิมไม่ทันระวังตัว ร่างของคิมล้มลง สุเชษฐ์ตกใจทิ้งกีตาร์วิ่งเข้ามาหาลูกพร้อมกับคนอื่นๆที่อยู่แถวนั้น
คิม คิม อย่าเป็นอะไรนะ พ่อจะพาไปหาหมอ
สุเชษฐ์และพลเมืองดีช่วยกันนำร่างของคิมส่งโรงพยาบาล เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับบทละครวิทยุในเรื่องนี้ คงสามารถให้แง่คิดดีๆกับท่านผู้ฟังได้อย่างดีนะครับ
สำหรับรายนามนักแสดงนะครับ 1. นางสาว amornphak รับหน้าที่เป็นผู้พากย์เนื้อเรื่องและผู้ดำเนินรายการ 2. นางสาวทิพวรรณ รับหน้าที่เป็นผู้พากย์รับบทเป็นแพรวา 3. นางสาวสิริขวัญ รับหน้าที่เป็นผู้เขียนบทละคร 4. นางสาวณัฐการรับหน้าที่เป็นผู้เขียนบทละคร 5. นายนยศพล รับหน้าที่เป็นผู้บันทึกวิดีโอ 6. นายภานุพงศ์ รับหน้าที่เป็นผู้เขียนบทละคร 7. นายอินทัศน์ รับหน้าที่เป็นผู้จัดเตรียมซาวเสียง 8. นายจักรกาย รับหน้าที่เป็นผู้บันทึกวิดีโอ 9. นายพรส รับหน้าที่เป็นผู้ควบคุมซาวเสียง 10. นายภานุพงศ์รับหน้าที่เป็นผู้พากย์รับบทเป็นสุเชษฐ์ 11. นายจิติโชติรับหน้าที่เป็นผู้พากย์ รับบทเป็นคิม 12. นายธาดา รับหน้าที่เป็นผู้พากย์รับบทเป็นวรชัย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง สำหรับวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังวิทยุย้อนหลังได้ที่ www.youtube.com และอย่าลืมติดตามตอนต่อไปในอาทิตย์หน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คัท